สวัสดีค่ะ มาพบกับคุณครูเปิ้ลอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาสุขศึกษานะคะ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะสำหรับวันนี้นะคะครูเปิ้ลก็จะมานำเสนอในเรื่องของการสอนนะคะ ในเรื่องของการเจริญเติบโตและวิธีการปฏิบัติตนนะคะ ให้เหมาะสมกับพัฒนาการของมนุษย์ค่ะ ค่ะนักเรียนสำหรับพัฒนาการนะคะของมนุษย์นักเรียนคิดว่าจะมีในเรื่องของด้านอะไรบ้าง เดี๋ยวมาเชื่อคุณครูคิดนะคะว่าจะมีเรื่องของอะไรบ้างนะ อ่าเก่งมากๆเลยค่ะนักเรียน พัฒนาการของมนุษย์นะคะ ก็จะมีในเรื่องของทางด้านร่างกายนะคะ และจิตใจอารมณ์นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ คุณครูเปิ้ลเนี่ยนะคะ จะพาพวกเรานะคะ ไปเรียนรู้พร้อมๆกันนะคะ ในเรื่องของพัฒนาการทางด้านร่างกายนะคะ ว่าจะมีพัฒนาการอย่างไรบ้างนะคะ ที่เรานั้นนะคะได้ มีการเจริญเติบโตนะคะ เป็นเรื่อยมานะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูกันพร้อมๆกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ
ต่อไปนะคะก็จะเป็นในเรื่องของการเจริญเติบโตและวิธีการปฏิบัติตนให้เหมาะสมกับพัฒนาการของมนุษย์ ของเราก็จะแบ่งออกนะคะเป็นสองตอนนะคะ ตอนแรกนะคะก็จะเป็นในเรื่องของ การพัฒนานะคะในเรื่องของด้านร่างกายนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะมาเรียนรู้พร้อมกันนะคะว่าร่างกายของนักเรียนนั้นนะคะมีการพัฒนานะคะแตกต่างกันอย่างไร ก่อนอื่นเลยนะคะ เราต้องมาทำความเข้าใจก่อนนะคะว่าพัฒนาการทางด้านร่างกายคืออะไร พัฒนาการนะคะหมายถึงกระบวนการเปลี่ยนแปลงของมนุษย์ที่ต่อเนื่องกันตั้งแต่แรกเกิดนะคะจนตลอดชีวิต ซึ่งเป็นกระบวนการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นทั้งทางร่างกายและจิตใจควบคู่กันไปค่ะ นะคะ ในส่วนนี้นะคะ การพัฒนาร่างกายนะคะ ก็จะมีนะคะปัจจัยนะคะผลต่อการเจริญเติบโตทางด้านร่างกายดังนี้นะคะ ถ้าเป็นปัจจัยทางชีวภาพนะคะ มันก็จะเป็นสิ่งที่ติดตัวนะคะของนักเรียนมาตั้งแต่เกิดเลย อย่างเช่นฮอร์โมนนะคะ สีผิว สีผมและเพศนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นปัจจัยในทางสิ่งแวดล้อมนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของสภาพแวดล้อมรอบตัวของเรา อย่างเช่น การอบรมเลี้ยงดูนะคะ สภาพของครอบครัวและสภาพของสังคม วัฒนธรรมที่เราเป็นอยู่ค่ะ ในส่วนนี้นะคะ พัฒนาการนะคะก็จะอยู่ รอบตัวของเรานะคะ ต่อเนื่องกันจนไปตลอดนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ การเจริญเติบโตทางด้านร่างกายนะคะ ก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลงทางทางด้านร่างกายทั้งขนาดและรูปร่างตามธรรมชาติค่ะ ซึ่งในส่วนนี้นะคะก็จะค่อยเป็นค่อยไปในช่วงอายุ เก้าถึงสิบสอง ปีนะคะ ก็จะมีลักษณะที่สำคัญนะคะ ดังนี้เลยนะคะ ส่วนใหญ่เพศหญิงนะคะ ส่วนมากจะมีการเจริญเติบโตที่เร็วกว่าเพศชาย ทั้งส่วนสูงและน้ำหนักนะคะ ฟันแท้นะคะ ก็จะเริ่มแทนที่ฟันน้ำนมนะคะ และก็เริ่มมีฟันที่มีเขี้ยวขึ้นมานั่นเองค่ะ ในส่วนนี้นะคะก็จะเริ่มปรากฏนะคะ ลักษณะทางเพศที่เห็นได้อย่างชัดเจนนะคะ ส่วนใหญ่นะคะ ก็จะมีความแตกต่างกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าเพศชายนั้นนะคะ จะมีความแตกต่างจากเพศหญิงมากน้อยขนาดไหนค่ะ พัฒนาการทางด้านร่างกายของเพศชายนะคะ ก็จะมีลักษณะนะคะก็คือ หนึ่ง ฟันแท้นะคะ เริ่มขึ้นแทนที่ฟันน้ำนมนะคะ สอง จะมีน้ำหนักและส่วนสูงที่เพิ่มมากขึ้นนั่นเองค่ะ สาม หัวไหล่นะคะก็จะกว้างขึ้นนะคะ กล้ามเนื้อของร่างกายก็จะแข็งแรงมากยิ่งขึ้นค่ะ สี่ นะคะ จะมีแขนขา มือและเท้าที่ใหญ่ขึ้นนั่นเองค่ะ ข้อที่ห้านะคะ จะมีสิวนะคะ และขึ้นที่ตามใบหน้าและลำตัวนั่นเองค่ะ หก นะคะ จะมีน้ำเสียงนะคะที่แหบห้าวนะคะ หรือเรียกอย่างหนึ่งว่าเสียงแตกหนุ่มนั่นเองค่ะ ในส่วนนี้นะคะก็จะเป็นพัฒนาทางด้านร่างกายของเพศชายนะคะ นักเรียนลองสังเกตดูซิว่าเรานั้นมีสิ่งที่พัฒนาเพิ่มมากขึ้นหรือเปล่าคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นพัฒนาการทางด้านร่างกายของเพศหญิงนั่นเองค่ะ สิ่งที่จะแตกต่างจากเพศชายนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะที่ไม่เหมือนกัน หนึ่ง นะคะ ฟันแท้เริ่มขึ้นแทนที่ฟันน้ำนม สอง น้ำหนักและส่วนสูงนะคะ จะเพิ่มขึ้นเร็วกว่าเด็กผู้ชายค่ะ สาม สะโพกนะคะจะผายออกนะคะ หน้าอกจะเพิ่มขึ้นนะคะ และก็จะมีนะคะ เอวที่เล็กลงนะคะ สี่ แขนและขานะคะ มือเท้าจะใหญ่ขึ้นค่ะ ห้า มีสิวขึ้นที่ใบหน้าและลำตัวนะคะ หก มีเสียงนะคะที่เล็กแหลมนะคะ ในส่วนนี้แล้วนะคะสำหรับเพศหญิงนะคะ ก็จะมีการพัฒนาทางด้านร่างกายเนี่ยนะคะ ที่เร็วกว่าผู้ชายนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ เด็กผู้หญิงบางคนนะคะจะต้องดูแลรักษาร่างกายของตัวเองนะคะ ให้สะอาดนะคะ สม่ำเสมอนะคะ เพราะว่าเรานั้นนะคะได้โตขึ้นแล้วนะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราต้องดูแลตัวเองอย่างดีค่ะ นอกจากนี้นะคะ คุณครูก็ได้มีคลิปวิดีโอนะคะ มาให้นักเรียนได้ชมนะคะ นักเรียนจะได้รู้นะคะ และเข้าใจมากขึ้นในเรื่องของการพัฒนาทางด้านร่างกายของมนุษย์เรานะคะ ว่าการพัฒนานั้นนะคะ จะเป็นไปได้อย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยนะคะ
การเจริญเติบโตของมนุษย์ คุณรู้หรือไม่มนุษย์มีพัฒนาการในการเคลื่อนไหวแต่ละช่วงวัยแตกต่างกัน การเจริญเติบโตและพัฒนาการทางร่างกายมีความสำคัญกับการประกอบกิจกรรมและฝึกทักษะต่างๆเป็นอย่างมากครับ ซึ่งการเจริญเติบโตและพัฒนาการของมนุษย์นั้นจะเปลี่ยนแปลงเป็นขั้นตั้งแต่วัยแรกเกิดจนเข้าสู่วัยผู้ใหญ่ เพศชายและเพศหญิงจะแตกต่างกันตรงที่เพศหญิงจะบรรลุนิติภาวะเร็วกว่าเพศชายประมาณสองปี โดยในช่วงวัยทารกจะมีการเจริญเติบโตทางด้านความสูงอย่างรวดเร็ว และค่อยๆพัฒนาเข้าสู่วัยผู้ใหญ่ โดยแบ่งช่วงการเจริญเติบโตได้เป็นสี่ช่วงครับ ช่วงที่หนึ่ง ช่วงวัยทารกและวัยเด็กตอนต้น การเจริญเติบโตจะเป็นไปอย่างรวดเร็ว ช่วงที่สอง ช่วงวัยเด็กตอนกลาง การเจริญเติบโตจะเป็นไปอย่างช้าๆ แต่มั่นคง ช่วงที่สาม ช่วงวัยก่อนวัยรุ่น การเจริญเติบโตจะเป็นไปอย่างรวดเร็ว ช่วงที่สี่ ช่วงวัยรุ่น การเจริญเติบโตจะช้าลงและค่อยๆพัฒนาจนกระทั่งมีส่วนสูงเท่ากับผู้ใหญ่ การเจริญเติบโตแบบก้าวกระโดดเกิดขึ้นในวัยใด สัดส่วนร่างกายของมนุษย์ในวัยเด็กจะต่างจากสัดส่วนของวัยผู้ใหญ่เป็นอย่างมาก เนื่องจากร่างกายมีการเจริญเติบโตเร็วช้าไม่เท่ากันครับ ในวัยทารก สัดส่วนของศีรษะจะมีขนาดใหญ่เมื่อเทียบกับส่วนสูง ศีรษะของเด็กแรกเกิดมีความยาวหนึ่งในสี่ของความสูง ขณะที่ศีรษะในวัยผู้ใหญ่จะมีความยาวหนึ่งในหกของความสูง วัยทารก สัดส่วนของขาจะสั้น มีความยาวหนึ่งในสามของความสูง แต่เมื่อเข้าสู่วัยผู้ใหญ่ ขาจะมีความยาวหนึ่งในสองของความสูง จะเห็นได้ว่าการเจริญเติบโตและพัฒนาการทางร่างกายในแต่ละช่วงวัย จะมีอัตราส่วนของการเจริญเติบโตที่ไม่เท่ากัน สัดส่วนร่างกายของเด็กในวัยที่ต่างกัน จึงมีผลต่อการฝึกทักษะกลไกการเคลื่อนไหวของเด็กเป็นอย่างมาก ตัวอย่างเช่น การเปลี่ยนแปลงขนาดของศีรษะในวัยเด็กจะเกี่ยวเนื่องกับการทรงตัวในการวิ่ง ทำให้เด็กวิ่งได้ไม่ดีนัก เนื่องจากเด็กในวัยนี้มีสัดส่วนของศีรษะที่ใหญ่ มีสัดส่วนของขาที่ค่อนข้างสั้น หรือช่วงวัยก่อนวัยรุ่น การเจริญเติบโตจะเป็นไปอย่างรวดเร็ว ทำให้มีสัดส่วนของแขนและขาที่ยาว ทำให้เกิดความงุ่มง่าม เนื่องจากการประสานสัมพันธ์ระหว่างประสาทสั่งการกับกล้ามเนื้อ ยังทำได้ไม่ดีพอ การเจริญเติบโตแบบก้าวกระโดด หรือการเจริญเติบโตของร่างกายที่เป็นไปอย่างรวดเร็ว จะเกิดขึ้นในช่วงวัยก่อนวัยรุ่น การเจริญเติบโตในช่วงนี้จะเพิ่มทั้งในด้านของน้ำหนัก และส่วนสูงเป็นอย่างมาก สำหรับเพศหญิง การเจริญเติบโตแบบก้าวกระโดด จะเริ่มต้นเมื่ออายุประมาณ สิบถึงสิบสอง ปี ส่วนเพศชายจะเริ่มต้นเมื่ออายุประมาณ สิบสองถึงสิบสี่ ปี ในช่วงวัยนี้พลังงานส่วนใหญ่ในร่างกายจะถูกนำไปใช้เพื่อการเจริญเติบโต ดังนั้นการทำกิจกรรมต่างๆ หรือการออกกำลังกายที่มีความหนัก จะส่งผลต่อพลังงานที่จะนำไปใช้ในการเจริญเติบโตได้
เมื่อสักครู่นี้นะคะคลิปวิดีโอนะคะก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ นักเรียนเห็นไหมคะว่าการเจริญเติบโตนั้นนะคะสำคัญกับชีวิตของเรามากน้อยขนาดไหนนะคะ อ่าต่อไปนะคะก็จะเป็นนะคะตารางเกณฑ์การเปรียบเทียบน้ำหนักวัดส่วนสูงนะคะ ว่านักเรียนนะคะจะมี ส่วนสูงนะคะและน้ำหนักเนี่ยนะคะได้ตรงตามเกณฑ์หรือเปล่านะคะ ในเกณฑ์ของเรานั้นนะคะก็จะแบ่งเป็นหกช่วงนะคะ เกณฑ์ที่หนึ่งนะคะก็จะเป็นเกณฑ์ที่ผอมนะคะสองนะคะก็จะเป็นเกณฑ์ที่ค่อนข้างผอมนะคะสามนะคะก็จะเป็นเกณฑ์สมส่วนนะคะและสี่นะคะก็จะเป็นเกณฑ์ของท้วมห้านะคะก็จะเป็นเกณฑ์เริ่มอ้วนนะคะและหกก็จะเป็นเกณฑ์ที่อ้วนเลยนั่นเองนะคะ ในส่วนนี้แล้วนะคะนักเรียนลองดูซิว่า นะน้ำหนักและส่วนสูงของนักเรียนเนี่ยนะคะอยู่ในเกณฑ์ใดนะคะ กราฟของเรานะคะก็จะแบ่งออกเป็นสองแบบนะคะ ก็จะเป็น ฝั่งของเพศหญิงนะคะแล้วก็เพศชายนะคะนักเรียนดูนะคะว่า น้ำหนักนะคะและส่วนสูงเนี่ยนะคะจะอยู่คนละที่นะคะ ทางด้านน้ำหนักนะคะก็จะเป็นอยู่ในลักษณะของแนวตั้งนะคะทางด้านซ้ายมือนั่นเองนะคะ ส่วนส่วนสูงเนี่ยก็จะอยู่นะคะเป็นด้านบนนะคะของแนวนอนและด้านล่างทางแนวนอนนะคะ นักเรียนลองดูนะคะว่าน้ำหนักของนักเรียนเนี่ยนะคะอยู่ในเส้นใดนะคะและส่วนสูงของนักเรียนเนี่ยอยู่ตรงเส้นใดนะคะแล้วนะคะให้มาบรรจบกันนะคะ ตรงจุดที่เราได้นะคะเกณฑ์ตรงนั้นก็คือเป็นเกณฑ์นะคะตามที่ได้ระบุไว้เลยนะคะว่าผอมหรือค่อนข้างผอม สมส่วน ท้วมหรือเริ่มอ้วนและอ้วนเลยนะคะ เราจะได้รู้ว่าในตอนนี้นะคะเรานั้นได้อยู่ตาม ในเกณฑ์ใดนะคะ เราจะได้นะคะได้รู้เลยว่าเราต้องออกกำลังกายเพิ่มขึ้นไหม หรือว่าตอนนี้เราผอมลงหรือเปล่านะคะ นักเรียนจะต้อง เช็คร่างกายของเรานั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นวิธีการปฏิบัติตนให้เหมาะสมกับพัฒนาการทางด้านร่างกายค่ะ มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ข้อที่หนึ่ง รับประทานอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการนะคะ ในส่วนนี้แล้วนักเรียนก็ควรที่จะรับประทานอาหารนะคะ ให้มีความเพียงพอกับความต้องการของร่างกายนะคะ ข้อที่สองนะ ออกกำลังกายนะคะอย่างสม่ำเสมอนะคะ ออกกำลังกายให้เหมาะกับเพศกับวัยของตนเองนะคะ ไม่หนักจนเกินไป ไม่หักโหมจนเกินไป เพราะอาจจะทำให้เกิดการบาดเจ็บของกล้ามเนื้อได้นะคะ ข้อที่สามนะคะ นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ ในส่วนนี้นักเรียนก็ควรที่จะนอนหลับนะคะ ให้เพียงพอนะคะ ถ้าเกิดเป็นช่วงวัยที่มีความแตกต่างกันในวัยรุ่นเนี่ยนะคะ ต้องนอนหลับนะคะ ประมาณวันละอย่างน้อย ไม่ต่ำกว่า แปด ชั่วโมงค่ะ นะคะ ข้อที่สี่นะคะ ก็จะเป็นการดูแลรักษาความสะอาดของร่างกายให้สม่ำเสมอนะคะ ดูแลรักษาร่างกายอย่างเช่นอาบน้ำนะคะ ทำความสะอาดนะคะ ร่างกายทุกครั้งนะคะ ล้างหน้าเพื่อป้องกันสิว และที่สำคัญเลยนะคะ จะต้องสวมใส่เสื้อผ้าที่ซักสะอาดอยู่สม่ำเสมอค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะนักเรียนนะคะสำหรับความรู้นะคะที่คุณครูได้มอบให้เมื่อสักครู่นี้นะคะในเรื่องของพัฒนาการทางด้านร่างกายของมนุษย์นี้ นักเรียนพอที่จะเข้าใจบ้างแล้วใช่ไหมคะนักเรียนจะเห็นได้แล้วนะคะว่าเด็กนะคะที่อาอายุนะคะประมาณ เก้าถึงสิบสอง ปีนะคะสำหรับเด็กผู้หญิงเนี่ยนะคะก็จะมีนะคะส่วนสูงนะคะที่เพิ่มเร็วกว่าผู้ชายนะเพราะฉะนั้นนะเด็กนะคะผู้ชายอย่าเพิ่งตกใจนะคะเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งนี้แหละนะคะที่จะทำให้เรานั้นได้รู้ว่าเฮ้ยทำไมเด็กผู้หญิงถึงมีส่วนสูงที่เร็วกว่าเรานะคะอันนี้เป็นพัฒนาการของนะวัยของเด็กผู้หญิงนะคะส่วนผู้ชายนั้นไม่ต้องห่วงนะคะนะนักเรียนก็นะรับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะดื่มนมเยอะๆนะคะแล้วก็ออกกำลังกายสม่ำเสมอรับรองส่วนสูงของนักเรียนนั่นต้องเพิ่มขึ้นแน่นอนนะคะในส่วนต่อไปนะคะก็จะเป็นพัฒนาการทางด้านจิตใจและอารมณ์นะคะเดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้พร้อมกันนะคะว่าจะประกอบอะไรบ้างและจะมีประโยชน์กับตัวเราอย่างไรไปเลยค่ะ
ต่อไปนะคะก็จะเป็นวิธีการปฏิบัติตนนะคะให้เหมาะสมกับพัฒนาการทางด้านจิตใจและอารมณ์ค่ะนักเรียน ในส่วนนี้นะคะ เป็นการพัฒนานะคะทางด้านอารมณ์ต่างๆนะคะที่จะมีหลากหลายอารมณ์นะคะและเป็นการพัฒนาทางด้านจิตใจที่สำคัญนะคะจะมีดังนี้ค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะนักเรียนนะคะก็จะมีความคิดนะคะที่กว้างขึ้นรู้จักการคิดวางแผนนะคะและก็แก้ปัญหาได้นะคะในส่วนนี้นะคะนักเรียนก็จะมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ นะคะข้อที่สองนะคะ สามารถควบคุมนะคะอารมณ์ของตนเองได้นะคะต้องการเป็นที่ยอมรับของเพื่อนๆนะคะเมื่อนักเรียนนั้นได้โตขึ้นนะคะนักเรียนก็จะมีการนะคะ มีการควบคุมอารมณ์ตัวเองได้เมื่อโกรธแล้วนะคะก็อาจจะไม่มีเสียงนะคะหรือว่านะเก็บอาการได้นั่นคือเรานั้นสามารถควบคุมอารมณ์ของเราได้นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะข้อที่สามสนใจตนเองมากยิ่งขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นนะคะความสวยความงามนะคะในตนเองนะคะ สนใจนะคะเพศตรงข้ามนะคะของตนเองนั่นเองนะคะอันนี้ก็คือเริ่มเข้าสู่นะคะวัยรุ่นแล้วนะคะก็จะมีการสนใจนะคะเพื่อนเพศตรงข้ามนะคะอันนี้เราก็ควรที่ จะดูด้วยนะคะว่ามันเหมาะสมมากน้อยขนาดไหน เพราะว่าตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในเป็นช่วงของเด็กนักเรียนนะคะ เราชอบใครชื่นชมใครก็ให้เขานะคะเป็นเป็นไอดอลของเรานะคะ เป็นต้นแบบอย่างที่ดีให้กับเรานั่นเองนะคะ นะในส่วนนี้แล้วนะคะ ในการปฏิบัติตนนะคะก็จะเป็นไปอย่างต่อเนื่องนะคะ คือนักเรียนเนี่ยนะคะก็จะเริ่มนะคะมีเพื่อนนะคะค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วนักเรียนก็อาจจะ ต้องการเป็นที่ยอมรับนะคะในกลุ่มเพื่อนนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรนะคะตอนเรียนหนังสือหรือทำกิจกรรมต่างๆเนี่ยนะคะ นักเรียนก็จะ ชอบอยู่กับเพื่อนๆมากยิ่งขึ้นนะคะ ในส่วนนี้แล้วนะคะในการใช้ชีวิตร่วมกับผู้อื่นนะคะ เราก็ต้องมีนะคะการมีน้ำใจรู้จักช่วยเหลือเพื่อนนะคะ รู้จักรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นนะคะ แล้วที่สำคัญเลยนะคะ นักเรียนควรที่จะ ไม่เห็นประโยชน์ส่วนตัวนะคะ มากกว่าส่วนรวมนะคะ ในส่วนนี้นักเรียนก็จะสามารถอยู่กับผู้อื่นได้อย่างมีความสุขนั่นเองค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะนักเรียนนะคะสำหรับข้อมูลและความรู้ที่คุณครูได้มอบให้นักเรียนนะคะ ในเรื่องของพัฒนาการทางด้านร่างกายของมนุษย์ และจิตใจอารมณ์นั้นเป็นยังไงบ้างคะไม่ยากเลยใช่ไหมคะนักเรียนอาจจะเห็นแล้วนะคะว่าตัวของเรานั้นนะคะจะมีการเจริญเติบโตพัฒนาการทางด้านร่างกายเนี่ยอย่างต่อเนื่องเลยใช่ไหมคะตั้งแต่เล็กนะคะจนโตเลยนะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะเรานะคะจะต้องมีวิธีการดูแลตนเองนะคะให้เหมาะสมกับพัฒนาการของเรานะคะทางด้านร่างกายจิตใจนั้นถ้าเกิดสุขภาพร่างกายนะคะดี สุขภาพร่างกายจิตใจก็จะดีตามด้วยนะคะแล้วก็จะมีความสุขในการใช้ชีวิตเพราะฉะนั้นแล้วนะคะครูอยากจะฝากนะคะในเรื่องของการดูแลสุขภาพเป็นอย่างดีเลยนะคะ ค่ะในส่วนนี้นะคะคุณครูก็มีใบกิจกรรมนะคะให้นักเรียนนั้นได้นะศึกษาและได้ทำพร้อมๆกันนะคะเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะไปเลยค่ะ
ก่อนอื่นที่เราจะไปทำใบกิจกรรมกันนะคะ คุณครูขอทบทวนนะคะ การดูตารางเปรียบเทียบนะคะ เกณฑ์น้ำหนักส่วนสูงนะคะ ของเพศชายและเพศหญิงนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะขอยกตัวอย่างนะคะ ของเพศหญิงนะคะ เพราะว่าการดูตารางเปรียบเทียบนะคะ เราจะดูเหมือนกันทั้งสองเพศเลยนะคะ ในตารางเปรียบเทียบนะคะ นักเรียนจะสังเกตได้ว่าทางซ้ายมือนะคะ แนวตั้งก็จะเป็นน้ำหนักนะคะ ส่วนด้านแนวนอนของข้างบนและข้างล่างนะคะ ก็จะเป็นส่วนสูง นักเรียนลองสังเกตนะคะ ถ้าเกิดสมมตินักเรียนหนัก ยี่สิบห้า นะคะ นักเรียนสูง หนึ่งร้อยสามสิบ นะคะ จะมีลูกศรที่อยู่ตรงกลางของกราฟนะคะ ที่ชี้ไปตรงสีเขียวนะคะ นั่นคือสมส่วนนะคะ แปลว่านักเรียนนั้นอยู่เกณฑ์สามนั่นเองค่ะ เมื่อนักเรียนเปรียบเทียบเกณฑ์ของน้ำหนักวัดส่วนสูงได้แล้ว นักเรียนอย่าลืมหาคำตอบลงในใบกิจกรรมที่คุณครูมอบให้นะคะ ในส่วนของใบกิจกรรมนี้นะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของการเจริญเติบโตนะคะ และวิธีการปฏิบัติตนให้เหมาะสมกับพัฒนาการของมนุษย์นะคะ คำชี้แจงนะคะ ให้นักเรียนนะคะ บันทึกข้อมูลพัฒนาการทางด้านร่างกายของตนเองนะคะ ลงในแบบบันทึกและตอบคำถามค่ะ ในแบบบันทึกนะคะ ก็ให้นักเรียนเขียนชื่อนะคะ นามสกุล เพศของนักเรียนนะคะ แล้วก็อายุว่ากี่ปีและก็กี่เดือนนะคะ แล้วก็จะมีส่วนสูง น้ำหนักนะคะ แล้วนักเรียนก็ลงมาตอบคำถามด้านล่างนะคะ ก็จะมีเขียนว่านักเรียนมีน้ำหนักและส่วนสูงตามเกณฑ์หรือไม่นะคะ น้ำหนักนักเรียนนะคะ ตามเกณฑ์หรือเปล่า หรือว่าน้อยกว่าเกณฑ์ หรือว่ามากกว่าเกณฑ์นะคะ นักเรียนก็ใส่เครื่องหมายติ๊กถูกมานะคะ ส่วนสูงก็เช่นกันนะคะ ว่ามากกว่าเกณฑ์ไหม หรือว่าตามเกณฑ์ หรือว่าน้อยกว่าเกณฑ์ค่ะ นะคะ ส่วนด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นนะคะ ให้นักเรียนนั้นได้ตอบคำถามนะคะ ว่านักเรียนนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาการทางด้านร่างกายจิตใจอารมณ์นะคะ จากป สาม อย่างไรนะคะ ให้นักเรียนได้อธิบายมานะคะ ว่านักเรียนนั้นเป็นยังไงบ้าง อย่างเช่น มีส่วนสูงที่เพิ่มขึ้นนะคะ จากเดิมเท่าไหร่ มีพัฒนาการนะคะ ทางด้านร่างกายจิตใจอย่างไรนะคะ ในส่วนของใบกิจกรรมนี้นะคะ ถ้าเกิดนักเรียนคนใดนะคะ ที่ไม่สามารถปริ้นออกมาได้นะคะ นักเรียนสามารถทำนะคะ ใส่ลงในกระดาษ เอ สี่ นะคะ แล้วถ่ายรูปส่งคุณครูได้เลยนะคะ
สำหรับใบกิจกรรมนะคะ ที่คุณครูได้มอบให้นักเรียนนั้นนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะนะคะ นักเรียนสามารถทำเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ส่งกลับมาให้คุณครูนะคะ ในระยะเวลาที่ทางเรียนได้กำหนดไว้ให้ด้วยนะคะ ในส่วนนี้แล้วค่ะนักเรียนคนไหนนะคะ ที่อยากจะศึกษาเพิ่มเติมนะคะ คุณครูก็มีวิดีโอและใบความรู้ให้นักเรียนได้ศึกษาเพิ่มเติมได้เลยค่ะ เจอกันในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ